สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์นะคะ วันนี้เรามีรถ SUZUKI CARRY นะ ถ้าใครกำลังหารถเพื่อนำไปใช้งานขายของหรือเปิด FoodTruck นะคะ ซื้อคันนี้ไปได้เลยครบจบในคันเดียวนะ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะคะ แถมราคาพิเศษอีกด้วยนะ ตัวนี้นะคะเดินไฟฟ้าเรียบร้อย อ่างล้างหน้าปั๊มน้ำนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมภายในกันก่อนเลย ตัวนี้เป็น SUZUKI CARRY 1.5 นะพาไปชมภายในเป็นกระจกแบบมือหมุนนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะคะ แต่แอร์เย็นปกตินะ มาดูกันที่ไมล์ คันนี้วิ่งน้อยมาก แทบไม่ได้ใช้งานเลย วิ่งมา 2,637 กิโลนะคะ ใครซื้อไปบอกเลยคุ้มแน่ๆนะคะ วิทยุเป็นวิทยุธรรมดานะ ตัวนี้ภายในก็จะประมาณนี้เลย เบาะนะคะ เบาะตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าบนเทานิดๆนะคะ ถ้าในกล้องก็จะเห็นเนาะ ตัวนี้เบาะหนังเขายังสภาพดีปกติอยู่เลยนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เบาะสภาพดี เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดด้านในน้องให้ดูนะ ภายในของน้องก็จะเป็นสีเขียวมะนาวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย มีซิงค์ล้างจานแล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าต่อไฟเรียบร้อยนะคะ สามารถพ่วงต่อไฟได้เลย คือใช้งานได้เลยลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยคุ้มมากๆนะคะ คันนี้สวยมากสภาพยังดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่มีเบรกเกอร์ แล้วก็มีสวิตช์ไฟด้านนู้นมีปลั๊กไฟต่อได้เลยนะ
พร้อมเลย พร้อมใช้งานเลย
แล้วก็มีปั๊มน้ำตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ใต้ซิงค์ปกติทั่วไปนะลูกค้าใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะคะ ซื้อรถแถมอุปกรณ์ทั้งหมดเลยลูกค้ารับไปเต็มๆเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านเครื่อง คันนี้เครื่องจะอยู่ใต้เบาะด้านหน้านะคะ ตัวนี้ SUZUKI CARRY ปี 2022 เครื่อง 1.5 นะ ตัวนี้เครื่องอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เครื่องยังปกติมีแต้มสีปกติทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันอีกรอบหนึ่งนะคะ
คันนี้เครื่องยนต์เขาจะอยู่ภายในนะ อยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบคันนะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาดูคันจริงนะของเรา รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถบ้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ลูกค้าเดินทาง MRT มาได้เลย อยู่ติดกับ MRT เลยนะคะ ลงสถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะ อยู่ติดถนนอยู่ติดกับเต็นท์เราเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ซื้อรถพร้อมใช้งานเลย คันนี้คุ้มมากๆค่ะ
ในส่วนของราคาพิเศษเลยนะคะ ทั้งรถ ทั้งตู้ ทั้งเครื่องใช้ทั้งหมดเอาไปเลย 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะ 399,000 บาทลูกค้าได้ทั้งรถทั้งเข้าของเครื่องใช้พร้อมใช้งานนำไปสร้างรายได้ได้เลยนะคะ อาชีพไหนก็จัดได้พ่อค้าแม่ค้าก็จัดได้นะคะ ดาวน์รถ0 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยที่หน้าเพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยว่าสนใจรถคันนี้นะ เดี๋ยวจะมีแอดมินโทรไปแนะนำบริการนะคะ ทุกท่าน ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ